ก็ขอสวีดัสสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผมนะครับ บาสพงษ์นะฮะ ก็ในส่วนของวันนี้ผมก็จะมาเปิดเจ้ากาชา เอแม่สาวโนตมทั้งสามนะครับผม <laughs> ก็มาดูก่อนเนาะอัตราการ drop rate นะครับ ก็แบ่งเป็นตามนี้เลยเนาะ ก็จะการันตีห้าดาวคือ step ที่ห้ากับ step ที่สิบนะครับผม ไหน แล้วตัวละครล่ะ มีอะไรบ้าง ดูหน่อยสิโอ้ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง โห มีถึงสิบสองตัวเลยนะครับ แต่ตัวที่ผมอยากได้ อืม ก็คืออยากได้หน้าตู้นะ อยากได้ห้าดาวหน้าตู้สามตัวนี้ แล้วก็ส่วนตัวผมอยากได้เคมปจิแดงกับแชทฟ้านะครับ เพราะผมสาย พี วี พี เนาะ ก็นี้เนาะ อัตราก็ประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะ ไม่รอช้ากันเลย เปิดเลยครับผม ก็วันนี้ไม่ได้มาเปิดแค่ห้า step เนาะ ก็จะมีนี่กาชา ตัวกาชาเบฟโซนะครับ ที่ผมเพิ่งฟาร์มมาเมื่อคืนสดๆ แต่ก็ใช้เวลาฟาร์มนานอยู่นะครับ ได้มาสามร้อยใบเนาะ แล้วก็ เออตัวของกาชาเครื่องประดับนะครับ <coughs> ตัวกาชาเครื่องประดับเนาะ ผมได้มาหนึ่งร้อยแปดสิบสามใบ ค่อนข้าง drop drop ยากนิดนึงนะครับ ก็ไม่ช้าละ เดี๋ยวของหมดนะ ทุกคน ลุย จัดเลย เฮ้ย สามตัว เฮ้ย ลุง
ウォーターバトルか。勝利は私に味方したようだ。
ฮาริเบลครับ เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่ step แรกห้าดาวมานะครับ จงกู่ร้อง อ๋อ ผมก็นึกว่าใคร ก็รอบแรกนะครับ เป็นผมได้ฮาริเบลมาเนาะ ฮาริเบลส้ม คือผมยังไม่เคยได้เลยนะครับ คุณลักษณะโซคือลดคูคูไทม์ถ้าโจมตีแรง สี่เปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็ต่อกันเลย มาแม่สาวโนตม โอ้โห กิบ ไปเลยครับ โอ้โห กิบนะ เฮ้ย มาเหอะ คือโคตรอยากได้เลยอะ โอ้โห
はじけ飛び梅。
โมโมะนะฮะ ข้ามเลย โอ้โห ผม ผมเริ่มเห็นดวงเกลือแล้วแหละทุกคน ไป ลุย เฮ้ย โอ้โห
ようこそ。
โอ้ โอ้โห ผมค่อนข้างเกลือนะ คือเปิดไปสี่สเต็ปได้ห้าดาวมาแค่หนึ่งตัวเองอะครับ ไหน การันตี ลุย โอ้โห มาตัวเดียวเองเหรอ
夏の思い出、みんなでたくさん作ろうね。
โอ้ อิโนเอะโอริฮิเมะนะฮะ แต่ไม่ใช่ตัวหน้าตู้เนาะ โอ้โห ผมมีแล้วด้วยอ่ะ ผมนึกว่ายังไม่มีนะเนี่ย โอ้โห ค่อนข้างเกลือครับ ไม่เป็นไร เรามาลุยนี่กันต่อดีกว่าทุกคน โอ้โห ค่อนข้างเกลือเลยนะครับ โอ้ แต่ไม่เป็นไร เผื่อมาดวงดีกันนี่ อื้อหือ ผมว่าวันนี้ดวงผมไม่มาแล้วแหละทุกคน เฮ้ย โอ้โห ทำไมผีเสื้อออกน้อยจังอะ เฮ้ย
過去に疑問があるのかい？
สงสัยอะไรในอดีตอย่างนั้นหรือ ตัวอะไรอะ
俺らはアイゼンの敵。
ไอเซนคือศัตรูของพวกเรา
そんでもって
และพวก
イチゴの味方や。
เราก็เป็นพวกพ้องของอิจิโกะ โอ้โห ฮิราโกะชินจินะฮะ
故に。
โอ้ เฮ้ย มาสองตัวนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น เอ่อ ฮิราโกะชินจิเนาะ เอาไว้ ลดความเสียหายที่ได้รับนะฮะ คุณลักษณะโซเนาะ พอดีตัวนี้ผมมีแล้วนะครับ เอาไปลิงก์กับแชทฟ้าอยู่นะครับผม อึดมากเลย เฮ้ย เฮ้ย ไอเซนสีแดง ผมยังไม่เคยได้ด้วย โห โอเค ต่อเลย <coughs> มาหน่อย มาเยอะๆหน่อย เฮ้ย เฮ้ย มาอีกแล้วอะ โนโซมิ <coughs> ไปแล้วครับ กดกันยาวๆเนาะ นึกว่าจะปฏิเสธ เฮ้ย สามตัว ลุง
俺は隊長である限り、君たちを必ず守る。
ข้าจะปกป้องพวกเจ้าให้ได้ โอ้โห อามะไก่ชูสุเกะนะฮะ
アランカル。
โห มีแล้วด้วยดิ <laughs> ตัวซ้ำค่อนข้างเยอะนะ ตู้นี้ โอ้ กิบ มา มาหน่อย ให้สมกับที่เหนื่อยฟาร์มดึกดื่นเที่ยงคืน ตาเป็นหมีเป็นด้าแล้วเนี่ย โอ้โห ลุย โอ้โห อันนี้คือกิบจริงครับ สามตัวไป โอ้โห เฮ้ย
過去に疑問があるのかい？
เอาเดี๋ยวว่ะ
戦う時は常に。
ผมอยากได้อยู่พอดี เฮ้ย ก็มาดิ โห แชทฟ้ามาหาผมแล้ววะทุกคน ดูดิ โอ้โห แชทสามดาวยังมาอีกเหรอ หมดยังอะ รอบเมื่อกี้เป็นอย่างนี้ผมได้สองตัวนะ
教えよう。
เฮ้ย
力というのは
สองตัว
こういうものを言うのだ。
ไอเซนอีกแล้วอะ โอ้ ไอเซน ไอเซนมาอีกแล้วอะ อะไรวะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะครับ โอ้ รอบนี้ผมดูก็รู้เลยกิบ เฮ้ย ฉันขอปฏิเสธ โอ้ ใกล้หมดแล้วนะ สามร้อยใบนะ เฮ้ย
過去に疑問があるのかい？
นี่มันไอดีลูก จี เอ็ม ปะเนี่ย
命までは奪いはしん。
โอ้โห ผมมี เอ็น พี ห้า แล้วดิทุกคน ผมมีเลเวลห้าแล้วอะครับ โอ้โห อิจิโกะห้าปีมาไม่ได้เหรอ <laughs> มาดูนะครับ รอบนี้จะได้อีกตัวเปล่า
私が天に立つ。
เฮ้ย ไอเซน โซสกิ เอ๊ะ แพ็คนี้ไอเซน ไอเซนมารัวๆเลยนะ <laughs> อืม แต่ผมจะเปิดให้ดูว่าผมมีเลเวลห้าจริงๆนะครับ นี่ ตัวเนี้ย คือเปิดได้บ่อยจัดอะ โทชิโร่คุงเนี่ย เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ผีเสื้อหลอกตา โอ้โห ทำไมทำอย่างนี้อะครับ อุตส่าห์นึก นึกว่าจะมากันติดๆนะเนี่ย อือหือ
前。
โอริฮิเมะไม่ออกมาฉันขอปฏิเสธสักทีเลยอะ <laughs> เฮ้ย สองตัว โอ้โห
アランカルトレス。
กิบครับ เริ่มกิบละ เฮ้ย สามตัว เออ ฉันขอปฏิเสธ นี่ พอบ่นก็มาเลยครับ
俺が、俺が守る。
เฮ้ย เค ตัวนี้ผมอยากได้พอดีเลยอ่ะ เฮ้ย
食いちぎれ、ティグレストーク。
เฮ้ย เอาว่า ไม่เสียแรงฟาร์มแล้วอย่างเงี้ย
し
นี่ไง โอ้โห ผมโคตรอยากได้อยู่พอดีเลยอะ โอ้ เอาวะ เกลือห้าสเต็ป แต่ไม่เกลือนี่ก็พอใจละ สองตัว สามตัว โอ้โห ผีเสื้อหลอกนะทุกคน
バランカルウンデシ。
โอ้โห เปิดไปเปิดมาจะหมดแล้วเนี่ย สองตัว โอ้ ข้ามเลย มาหน่อย ขออีกหน่อยนะ ได้ไหม โอ้โห เฮ้ย ฉันขอปฏิเสธจ้า มาดิ
案ずるな。私とお前は。
คูจิกิรูเคีย
来い。
โอ้ ปู่ยามาโมโตะกินริวไซนะฮะ โห วันพันแมนนี่ก็มาบ่อยเหลือเกิน เนี่ย ทำไมไม่เป็นเบียร์คุยะห้าปีอ่ะ <laughs> โอ้ ตัวใหม่ได้เหรอ ผมนึกว่าผมเคยได้แล้วเนี่ย โอเค เป็นห้าดาวใหม่ครับ สอง ผีเสื้อสองตัว โอ้โห กิบ เฮ้ย มาอีกหน่อยเหอะ เหลือห้าสิบแล้ว เออ เออ มาหน่อยเหอะนะ เออ เหลือสามสิบแล้วทุกคน เฮ้ย สองตัว สามตัว ขอเหอะเออ
私の下で研究材料として働く気はないかね？
โอ้โห ชื่ออะไรนะ ผมลืม นี่ไง มายุริ เออ โห
彼。
โห ชูเฮนะฮะ ลูเคีย <laughs> ลูเคียอีกละ เบียร์คุยะ ไปตามเบียร์คุยะห้าปีมาไป อิจิโกะ ซาจิน คิสึเกะ หมดแล้วปะเนี่ย โอ้ หมดแล้วครับ นี่เนาะ ได้มานะครับ เป็นตัวใหม่ด้วยเนาะ คือถ้าเราได้ คือถ้าเราได้ห้าดาวตัวใหม่ครับ ยังไงก็คุ้มครับผม กับที่เราใช้เฟสใช้ เอ้ย ใช้เพชรกดไปเนาะ
故に。
โอ้โห โอ้โห ยี่สิบสุดท้ายขอเหอะ โอ้โห กิบจัด <laughs> เฮ้ย สามดาว อ้าว แล้วผมจะกดสคริปต์ทำไมวะเนี่ย โห คุ้มแล้วครับ ผมบอกเลย ผม ผมฟาร์ม ผม ส่วนมากผมไม่ค่อยได้ใช้เพชรเนาะ เพราะว่าผมใช้ไอ้ยันผ่านทางที่ได้มาจาก เออ เนื้อเรื่องย่อยอะครับผม ก็เลยไม่ค่อยเจ็บตัวหนักเท่าไหร่ โอ้โห เจ็บใจไม่หายเลยเนี่ย ไม่เป็นไรครับ แค่นี้เราก็คุ้มแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปดูผลประกอบการก่อนนะฮะ ก็เรามีได้เออตัว ก็เราได้ตัวใหม่มา ก็มี เออหนึ่ง สอง เฮ้ย ไม่ใช่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับผม ได้ห้าดาวใหม่มาสามตัวเลยนะ เฮ้ย มาแปดตัวเลยนะ โอ้ พูดอะไรเนี่ย แล้วก็ได้ตัว แล้วก็ได้ตัวที่ซ้ำมานะครับ ก็จะมี โอริฮิเมะ ชินจิ แล้วก็ นี่ นี่ผมกลืนแน่นอน แชทฟ้า นี่ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู โทชิโร่ ไหนว่า เอ้นี่ไง เนี่ยครับ ผมมีเลเวลห้าแล้วจริงๆนะ <laughs> โอ้ไม่ แต่ก็ถือว่าคุ้มนะครับ ในการฟาร์มรอบนี้เนาะ นี่ ต่อไป นี่แหละครับ มา จะเกลือไหมหนอ โอ้โห กวางเขวนควินซี่ โดนัท เออ เออ ไม่เป็นไร กดต่อ วันนี้อารมณ์ดีละ ได้อิจิโกะ ฮอลโลมา อันนี้ผมมียังวะ โห มา ต่อเลย เฮ้ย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  โอ้ ขออภัยด้วยครับผม เผื่อตบมือ เพิ่งอัดคลิปครั้งแรกด้วย โห โอ้ โอ้ ได้แล้ววะ โอ้ มา มาอีก มาแล้วก็มาอีกได้ โอ้โห เฮ้ย แต่ดีนะ เมื่อกี้ผมยังไม่มีเลยอะ ไอตัวบอลม่วงตะกี้ครับ เนี่ย เฮ้ย มีแล้วนี่ อะไรของผมวะเนี่ย ห้าดาวมา เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ถ้าไม่ใช่ห้าดาวผมขออนุญาตกด skip เลยนะครับผม เนื่องจากคลิปจะไม่ได้นานเกินไปเนาะ โอ้โห อันนี้นี่เน่าในจัดเลยนะ เฮ้ย ใช่ปะ โอ้โห แท่งใส่ลูกวิญญาณ ปลาปลูส คือผมยังแยกไม่ออกเลยนะว่าไหนสี่ดาวห้าดาวอะ เพราะว่าพอดีผมไม่ค่อยได้เปิดบ่อยนะครับ ขอ ขออภัยด้วยเนาะ โอ้โห ห้าดาวมาทีเดียวแล้วเงียบกริบเลยว่ะ โอ้ ไม่ขอเปลี่ยนได้ไหม ขอกระต่ายได้ป่ะ เทนชินไต โห ได้นี้ใหม่ด้วย โอเคเลยนะครับ ยุทธภัณฑ์พิเศษสำหรับใช้ต่อกรกับคีโคโอ ข้ามเลย โอ้ย กระต่ายมาสองอัน ว้าว แต่ผมมีเยอะแล้วเนาะ สุ่มได้บ่อยมากอะ <laughs> ท่อเงินสกัดควีนซี่และสเตน ลิเตอร์ ความเสียหายของท่าโจมตีปกติบวก สามเปอร์เซ็นต์ จะหมดแล้วว่าขอห้าดาวอีกอันไม่ได้เหรอ นะ เออ ผมเริ่มดูออกแล้ว <laughs> ผมเริ่มดูออกแล้วทุกคน เนี่ย อันเนี้ยห้าดาว โอ้โห เป็ดเหรอ ถ้ากระต่ายมานี่แจ่มแมวแวววับเลยอะ ขอกระต่ายท้องหน่อย นะครับ โอ้โห ของดรอปสีส้ม เฮ้ย เครื่องประดับสีส้มค่อนข้างเยอะเนาะ อืม ครั้งสุดท้ายครับ อ่า โอเค ก็ถือว่าคุ้มค่ากับที่ฟาร์มมาไหมเหรอ ก็ สำหรับผม แค่ได้นี่มา ผมก็รู้สึกดีใจแล้วอะเนี่ย อุปกรณ์พิธีชงชาของช่างฝีมือ ก็ถือว่าได้อะไรมาเยอะอยู่นะครับผม อ๋อ ก็ถือว่าดวงยังไม่หมดเนาะวันนี้ <laughs> โอ้ เจ็บใจ เดี๋ยวผมมาแก้ตัวนะครับ เดี๋ยว ขอเว้นระยะ สักพักหนึ่งก่อน ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับการเปิดกาชาในสำหรับวันนี้ ถ้าสิ่งใดในวันนี้ที่ผมพูดแล้วไม่เหมาะสม หรือไม่พอใจแต่อย่างใดผมขออภัยด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้า จะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้น รอติดตามรับชมได้เลยครับ แล้วก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย